คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยแม่หน่อยพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะแอดก็ได้มาตามตัวเลขแนวทาง อยู่กับหมอธรรมนะคะ หมอธรรมน้อยนะคะ กับ มาไปเบิงไปฟังน้ำกันนะคะท่านผู้ชมว่าตัวเลขแนวทางจากพ่อหมอธรรมนะคะเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใด ฝากเป็นแนวทางให้กับ FC เนาะค่ะในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นะคะ
พ่อหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงน้องวันนี้
ครับ
พ่อหมอมีแนวทางหรือมันบ่ครับงวดนี้
มีแล้ว เพราะว่า ตั้งแต่ เลยงวดเลขออกมาได้ประมาณจัก 4-5 มื้อละ พ่อหมอก็เลย ลองนั่งสมาธิลองมึง มาแต่เก่าวันนั่งบ่โดนนะว่ะ ก็เลย นึกถึงอิติปิโสนี่ล่ะ นึกถึงอิติปิโสแล้วก็พระไตรปิฎกอย่างนี้เคยที่เคยท่องเคยสวดละ เลยมานั่งลองเบิ่ง มานั่งลองเบิ่งได้ประมาณมันครึ่งนาทีล่ะ แป๊บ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 หลุด เอ้ มันแม่นอยู่ว่ามันคือสิได้เร็วแท้เด็กครึ่งนาทีนี่ล่ะ
ครับ
อันนี้มันเป็นเลขนั่งเด้
เลขนั่งสมาธิ
มันเป็นเลขนั่งแล้วแต่ว่าบ่แม่นเลขฝันบางหันมันเป็นเลขฝันเด้
โอ้งวดที่ผ่านมาเลขฝันบ่พ่อหมอ
เลขฝันฝันว่าเขาเอาไข่มาใส่มือสองหน่วยมันก็ออก02 แต่ว่าบัดนี้นั่งบ่ได้นั่งโดนเด้บ่ได้ตั้งคู่ตั้งค่ายได้นั่งสมาธิ
ครับ อืม
หรือว่าจะหลับตาลงได้บางครึ่งนาทีล่ะ
ครับ
มันก็แป๊บๆโหลดบ้าย เลขมันก็เห็นเป็นแต่ว่ามันเป็นตัวสีแดงอยู่
เป็นตัวสีแดงอยู่บ่ครับ
แต่ว่ามันได้เร็ว ได้เร็ว
ส่วนมากตามปกติแล้วเลขนั่งสมาธิของพ่อหมอนี่ก็ เข้าอยู่ประจำมันบ่ครับ
เลขนั่งธรรมดาขันไปนั่งอยู่น้ำพุน้ำผาได้ตั้งคู่ตั้งค่ายนี่เนาะ
ครับ
อันได้ตั้งคู่ตั้งค่ายนี่ ไปนั่งเอาจบเกียร์นี่บ่เคยพลาดจักเทียเด้
โอ
ไปนั่งน้ำพุน้ำผาแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็นั่งดูแล้วเนาะสวดมนต์ดูเฮ็ดชู
้
แรงชูเช้าชูแรงอยู่ เฮ็ดยามมื้อแลงบ่ที่นอนต้องเฮ็ดตลอดเด้ บ่เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าต้องทำตลอดเพราะว่ามันสิสมชื่อหมอธรรม
โอ้ครับ
บางคนเขาก็สงสัยว่า ลางคนเขาถามอยู่เด้ หมอธรรมนี่เฮ็ดจังไดแนวว่าซั่นเจ้าคือบ่ไปขึ้นหมอว่าซั่น เอ้าหมอมันบ่แม่นทำแบบนั้น หมอธรรมนี่มีสิได้ทำอยู่3อย่างเท่านั้นเด้ซั่นดอก สิได้รักษาอยู่3อย่างหมอธรรมหน้าที่ของหมอธรรมแม่นอีหยังแนวว่าซั่นบางคน FC เขาก็บ่รู้จัก มาทักหมอธรรมเรื่อยอยู่เป็นไดเจ้าคือจะได้เป็นหมอธรรมว่าซั่น
โอ้เพิ่นอยากรู้ที่มา
หมอธรรมนี่ก็ หนึ่งมันได้ถือ3อย่างเท่านั้นล่ะ หนึ่ง เป็นผู้อด ขอธรรมขอหนึ่งล่ะ อดนี่ก็เป็นธรรมะ หมอธรรมมันต้องมีธรรม หนึ่งละอดมันมีสามข้อเท่านั้นเด้ สอง บ่เบียดเบียน โดยทางกายทางวาจาทางใจ นี่อันที่สอง อันที่สาม สวดมนต์ไหว้พระ ภาวนากรวดน้ำอันนี้อันที่สามมีตอนนี้หมอธรรมมีตอนนี้ อันลางคนเขาบ่จักเจ้าคือบ่ไปขึ้นหม้อว่าแต่กี้เขาเอิ้นหมอหมอเนาะเขาบ่จักหมอธรรมอันนี้หมอธรรมมันบ่แม่นหมอหมอ
ครับ อันหมอหมออีกคนละลักษณะมันบ่
มันคนละอย่างอันนี้หมอธรรม
คนละอย่างกัน
เราจะกดให้มันกว้างขึ้น
เขาถือสามข้อเท่านั้น บาดนี้นั่ง หมอธรรมนั่งเนาะ ได้ประมาณครึ่งนาทีเห็น05เด้ มันสิออกบ่ออกยังว่าท่านได้รับประกันอยู่เพราะว่า
แต่ว่าเห็น05
แต่ว่าเห็นแล้ว05แต่ว่าอันนึงนั่นเคยนั่งอยู่ นั่งต่อมาอีกหลายมือสี่หามือต่อมาก็มานั่ง สมาธิธรรมดาสวดมนต์ไหว้พระสวดอิติปิโสแล้วสวดพระไตรปิฎกสวดชินบัญชรสวดอิหยัง นั่งสมาธิแผ่เมตตา คันไปฮอด สิแผ่เมตตาแต่กรวดน้ำเนี่ยกรวดน้ำแล้วๆซะเกินเด้ จังค่อยมานั่งลังเทียกรวดน้ำเรียบร้อยจังมานั่ง นั่งไป เย่ว่ะ บางครั้งเขาก็เฮ็ดให้เห็นเด้คันเพิ่นสิให้บางงวดเขาก็สิเฮ็ดให้เห็นคันเขาสิให้ว่า คือจังหวัดหนึ่งนั่น อยู่นี่มันบ่เคยมีกับแก่จักเที่ยเด้
จริงเหรอ
กับแก่ก็มาก อาจารย์ว่าห้วยกับแก่มันเป็นหยังคือปินหัวลงมันสิเป็นเลขเก้าถอยหัวลงเนี่ยมันเป็นเลขหกเด้นี่ว่าซั่น กับแก่มันเป็นเก้าอยู่แล้วมันว่าล่ะ
ครับ
ที่แรกมันปินหัวขึ้นมานี่เดี๋ยวไปบัดมันปินหัวลงมันเก้าหกว่ามันออก96อีหลี <laughs> ดันลาวดันละ
งวดเบิ่งหนึงนี่บอกพ่อหมอ
อาจารย์ท่วงอยู่ ห้วยกับแก่บาดนี่ปินหัวลงแล้วว่าซั่นปินหัวลง เป็น96ตัว ตอนแรกมันก็นี่เนาะอัน วันที่ผ่านมามันหันเนี่ย
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ตอนพอหมอธรรมนั่งนี่เห็น05แต่ว่ามี05คู่เดียวเท่านั้นเด้
มี05ตรงๆเลยที
ที่เห็นน่ะนะอยู่ในนั่งนี่นั่งปั๊บไป แต่ว่าเครื่องนาทีเห็น05นี่มีเท่านั้นเด้ <laughs> คันว่าสีไล่ตัวมันก็บ่ได้เพราะว่ามันเห็นเท่านั้น สีไล่ตัวก็หันกับบ่ว่าเด้
เห็นเท่านี้ที
<laughs>
ห้อยน้อยๆแข็งๆตัวนี้
05เท่านั้นเด้ แมบๆเห็น05เอ๊ะมันสิออกหรือบ่ออกเนาะก็ยังบ่รู้คือกัน เพราะว่า เอาซ้ำที่ว่าเห็นเด้ เห็น
เห็นเท่าใดก็เอาเท่านั้นเนาะ
ห้วยเห็นก็ว่าเห็นเด้บ่เห็นก็ว่าบ่เห็นเด้
ครับ
ตรงๆกันโลด คันเห็นก็คือว่าเห็นกันบ่เห็นก็บ่ว่าเห็น คันบ่ได้ก็คือว่าบ่ได้นะ อันนี้เห็นแต่05เท่านั้นเด้
นั่งสมาธิติ
นั่งเครื่องนาทีเท่านั้นเด้ <laughs> บ่ทันพอนาทีเด้
โอ้เห็นแล้วเนาะ
เครื่องนาทีเท่านั้นเด้
งวดที่ผ่านมามันเลขฝันดิครับ
เรียกฝันว่าที่ว่า อันนี้ก็ พยายามสิให้ฝันสิให้มันจื้อได้อยู่พยายามอยู่เด้ การเฮาสวดมนต์หลาย สวดไปสวดไปคันไปสวดบทพระนิพพานมันสิลืมหมดเลยเด้
อืมครับ
มันสิลบหมดเลยมันจื้อบ่ได้ คันสวดธรรมดาไปนี่บ่เป็นหยังคันไปสวดบทพระนิพพานนี่มันสิลบเลย ลบคล้ายๆเอาหยังมาลบเลยลบจื้อบ่ได้เลย แม่นฝันอยู่ก็จื้อบ่ได้มันลบนะ ลบเลย วันนี้ก็เลยเฮ็ดแบบธรรมดาเลย สวดธรรมดาสวดหมอธรรมสวดธรรมดานี่ก็มี ขึ้นนะโมแล้วก็อิติปิโส แล้วก็ชินบัญชรแล้วก็พระไตรปิฎก ระบาดนี่ก็มาแผ่เมตตา แผ่เมตตาแล้วก็มากวดน้ำอิมินา
อืม
กวดน้ำอิมินาจบแล้วก็ มานั่งสมาธิ รอบบาดนี้มันสิเป็นต่อเนื่องได้บาดนั่งสมาธิแล้วบาดนี้ นั่งสมาธิแล้ว ถ้าบ่มี เห็นถ้าบ่เห็นอีหยัง กะอุกาสะกะนอนถ้าเห็น มันสิเห็นอยู่เด้ หาทั้งเทียรับตาไป เห็นก็เห็นซุ่มเฮาแผ่เมตตาให้เขาหั่นล่ะ
โอ้ครับ
โอ้ซุ่มเฮาแผ่เมตตาเจ้ากรรมนายเวรมันก็หลายพญากรรมก็หลาย อันนี้ว่า ทราบลาบอยู่เข้าทาบุญนำ จักสิเฮ็ดจังได๋จักสิเอาบุญให้หมู่เจ้าได้เนาะ
อืม
มีแต่ผีเด้ถ้าส่วนบุญนำข่อย อาดหลายอีหลีเพราะว่าข่อยแผ่ไปไกลหน้าแผ่เมตตา
ครับ
ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาให้แก่ภูตผีปีศาจทั้งหลาย แผ่ไปไกลเด้ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาให้แก่บุคคลทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาให้แก่เทพพยดาทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตา8ทิศ10ทิศรวมไปถึงจักรวาล ทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างเบื้องซ้ายเบื้องขวาพ่อแม่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์อย่างเขาว่าไปแผ่ไปไกลเด้
ครับ
ไปแผ่ไปฮอด คุณแล้วอินพรหมยมยักษ์คุณแล้วตั้งแต่ก็ฮอดอเวจีมหานรกคุณแล้ว
โอ้ครับ
แผ่ไปไกลบาดนี้แล้วนั่งรับตาไป ป๊าดพระสมมาหลายทาเอาบุญ <laughs> บุญแนวมันบ่ได้เป็นพระมันแผ่ออกไปบ่ถึงเขา
โอ้ครับ
แผ่ออกไปให้เขาเขากะ กวดน้ำไปได้รับเป็นบางส่วน
มันบ่คือพระเนาะ
คันเป็นพระนี่เขาสิได้อยู่ มันแบบนี้แนวเขาเป็นหมอธรรมมันก็
ครับ
บุญเขาก็บ่หลายทอพระเนาะ
ครับแต่เลขนั่งสมาธิงวดนี้ได้ตัวเดียวมันบ่พ่อหมอ
จังว่าหั่นน่ะมาคิดเบิ่งอยู่เอ๊ะมันนั่งคือจังสิได้เร็วแต่ซั่นดอกเครื่องนาทีหนึ่งมันแป๊บๆเป็น05แม่ สิออกบ่ออกก็บ่ทันได้รับประกันเด้ยังบ่ทันเป็นโค้งสุดท้ายเด้แต่ว่าเห็นอยู่ทั้งเห็น
ครับ ยังสิมีโค้งสุดท้ายเห็นบ่พ่อหมอ
นี่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่11บ่
ครับมื้อนี้วันที่11ครับ
โค้งสุดท้ายมันก็สิเป็นประมาณวันที่14พุ่นแล้ว โค้งสุดท้าย14พุ่นเด้ จะเห็นแล้วล่ะเลขกัน05นี่ เกิดมันออก 05เดี๋ยวว่าหลายก็บ่ได้เพราะว่าเห็นซ้ำนี่ก็ว่าซ้ำนี่เด้หมอทำ
05เม็ดเดียวเนาะ เห็นแค่นี้เนาะพ่อหมอเนาะ
นั่นละ เห็นซ้ำนี่ก็ต้องว่าซ้ำนี่แหละ
พ่อหมอ
มาอยู่นี่เฮาก็สิถือ4งวดที่4บางหัน
งวดมึงหนึ่งงวดที่4บอกพ่อหมอ
งวดที่ 4มันเคยทำสถิติฮอด10งวดพุ่นเด้ พอหมอทำเคยทำสถิติฮอด10งวดพุ่นเด้ ถือ4งวดเลยเด้
งวดนี้งวดที่
งวดที่5ได้คันออกบัดนี้
งวดที่หารบ่
คันออกวันนี้เป็นงวดที่ 5
คันออกงวดนี้มันงวดที่หาเนาะ เลขนั่งสมาธิ
ถือ
ได้ตัวเดียวโคโล05งวดวันนึงเป็นเลขฝันบ่พ่อ
เป็นเลขฝันเนี่ยฝันว่าเขามาไข่มาใส่มือให้สองหน่วยแหม
อืม
โอ้เขาไปออก02แหมโอ้ย ไข่แม่นแท้
ครับ
ไข่สองหน่วยนะพ่อเนาะ
นั่นล่ะ
ออกเน้นๆเลยเนาะ
ผู้ใดเบิ่งคลิปก็สิเห็นอยู่ มาพอว่าทำบอกไป
วันนี้เห็น05ตัวเดียว
05ตัวเดียว เท่านั้น
งวดนี้เป็นเลขนั่งสมาธิแต่ว่างวดก่อนเป็นเลขฝัน
จังว่ามันคือได้เร็วแท้นางเครื่องนาทีตอนนี้ได้
เพิ่นอยากให้
สิแม่น ขอให้พวก FC นี่ อยู่เย็นเป็นสุขนอนหลับสบาย ได้ใช้จ่ายเงินแสนเงินล้านให้มั่งมีสีสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกคนสาธุ
สาธุขอบคุณพ่อหมอ
สาธุ ขอบคุณ
คร
หลายๆคร
พ่อหมอค่
ับ
ับ
ะ
ขอบคุณครับ